Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy Happy birthday
Happy birthday to you.
อ่า
เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
อ่าโอ้โหย
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้ย เอา
เปล่าเปล่า
เอา
เอาเลยเปล่า
อืม
กระเป๋าไม่ดับ
โอ้ยโอ้โหยเอาไว้พอนะอาเอด้วย ให้อาเออาเอ
ดับแล้วอ่ะ
อาเอ
สุขสันต์วันเกิดอาเอ๋นะคะ
อย่าเป่าอีก
พอแล้วกระเป๋าอีกแล้ว
กิน
เนี่ยอาเอ
ลงเลยลงเค้ก
มันเกิดอาเอมันเกิดอาเอพี่นาวก็เป่าอีกแล้ว
อืม
ค่ะโอเคไหมคะโอเคไหม
นะ
โอเค
จบไหมคะจบ
จบไหมโอเค
จบไหมจบ
จบแล้วค่ะ
โอเค
จบแล้วแต่อย่าเป่าต่อ
ต่อ
อยากพอยังอยากเอาพอเลยค่ะ
เอาดึงเค้กเอาดึงเอาดึงเทียนเอา
อ่าดูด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  อ่ะหอม
อ่ะ
ที่เราไปการนี่ก็อุทยานใช่
จังหวัดพน
อ่ะหอม
นครพนม
นครพนมบึงกาฬเหรออ๋อนครพนมเอ๋นี่นคร
บึงกาฬเดิมเป็นอำเภอชัยบุรี
อื มเขินแหม
ในเขตการปกครองของ
เอ
จังหวัดนครพนม
๋เขิน
ผู้ช่วยนครพนมที่ไปกับไก่อ่ะ
อ่ะ อ่ะน้าอูดหอมเลยน้าอูดหอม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 ดิ
ไก่มากไก่แล้วติดลาวมึงเอ้ยทำไมบึงกาฬติดเขมรบึงกาฬติดเขมรป่ะ
หอมดินั่น
นะ ต่อมาเขาบอกคือ
อ่ะโฟกหอมเราก่อน
ซึ่ง
ไปกันหอม
ซึ่งอะไรซึ่ง
อ่ะพี่โฟกหอมด้วย
ออสวิดีโอเหรอ
เขินอยู่แต่มันฟอร์มนู่นฟอร์มนี่อย่างเงี้ย อ่ะพี่โฟกหอมก่อนพี่โฟกหอมก่อนพี่โฟกพี่โฟกหอมดิพี่โฟกหอมดิ
เอ๋ตอนที่ไปการที่เรา ไป ที่ไหนนะเอ๋ ที่การนี่ที่ไหน
อื
ที่เราไปกัน
ม
เอราวัณเนี่ย
เอราวัณเนี่ย
อืม
อุทยานเนี่ย
แหม ฟอร์มเยอะ
อันนั้นที่อีม่วงอีม่วงอยู่ฮะ
ฟอร์มเยอะ ฟอร์มเยอะ
เออเนี่ยจะไปพวกนี้ยังไงนะ
ยากเกินนะแหมเหมือนยากเหลือเกิน
ไปที่แบบว่าไปอยากตังอ่ะอะไรที่สระแก้วหรือบึงกาฬสระแก้ว
ฟอร์มเยอะกว่านี้ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเร็ว
จากแก้ว
สระแก้วเขมรนะ
เร็ว
ใช่
สระแก้ว
เอาไหม ไม่หอมเหรอ
เขิน
โหไม่ต้องเขินหรอก
ไหนหอมแม่กันหอมแม่ หอมแม่ดิ
มันเขินไปหมดแล้วอันเนี้ย
รักแม่ป่ะ รักหนูไหมคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คุยกันนอนแล้วเขาเรียนตื่นแต่เช้าใช่ไหม
ใคร
ไม่ถึงเลยเอายังไม่ถึงเลย
นี่เช้ากว่า
อ่ะจึ๊บ
เราตี 5:30อาบน้ำแค่นั้นนะ 6 โมง
ทุกวันนี้ก็ตื่น
นี
เนี่ย
ซาโหลซาโส
่ หอมแล้ว
มียโส
นะอูดหอมแล้วนี่เนี่ยหอมแล้วโอ้ยเขินมากเลย